สวัสดีครับเดี๋ยวช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่เมื่อกี้เราดูขีดหนึ่งไปแล้วนะฮะอันนี้ขีดสองมั่งกับ Vanguard VBT 10-2 นะฮะก็กล่องนี้ออกแล้วตามร้านการ์ดทั่วไปวันนี้นะกล่องละ150 บาทนะครับกล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณคิดแอนด์คิดที่ส่งมาให้คุณพ่อรีวิวก่อนเนาะก็ตามหน้ากล่องเลยนะฮะจากกล่องที่แล้วเป็นท่านลูอานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคุณแม่นะฮะคุณแม่เกโดล่านะกับ ไรซิ่งโนวานะครับสไปบาเทอร์กับเมกาโคโลนีนั่นเอง เหมือนเดิมไปดูการ์ตูนได้นะฮะไปดูข่าวสาร วิดีโอสอนเล่นแล้วก็การ์ดในกล่องนะฮะในกล่องมี22ใบ20มี45ใบ22กับ22กับไอ้นี่1ใบเนาะ มีฟอยล์หน้ากล่อง1ใบเป็นไรซิ่งโนวานะฮะแล้วก็สุ่มฟอยล์หลังกล่อง1ใบ แล้วก็จะมีสุ่มพิเศษอีก1ใบ200ใบในไทยเท่านั้นนะครับก็จะเป็น ลูอาร์ต art พิเศษกับ ไอ้เจ้ามอร์เฟซ่า art พิเศษนะครับ art ลายเซ็นด้วยเนาะสวยมากๆนะคุณพ่อก็อยากได้สุดๆเนาะ เขาบอกว่าจะไม่กิน rate การ์ดธรรมดาเนาะหมายความว่าถ้าสมมติว่าได้การ์ด200ใบเนี่ยก็ยังจะได้การ์ดสุ่มหลังกล่องเหมือนเดิมนะไม่ได้กิน rate กันนะครับโอเค มา เก็บไปก่อน อันนี้เป็นสุ่มหลังกล่องแน่นอนนะใบแรกเป็นโคนานะฮะอีกใบหนึ่งก็เป็นสุ่มหลังกล่องเนาะ โอเคอันนี้คุณพ่อได้สู้กับเพื่อนที่เล่นสไปร์มาแล้วก็สนุกน่าเล่นมากๆนะฮะก็จะเป็นสไปร์บาเทอร์สายใหม่นะฮะอัจฉริยะฟ้าประทานไรซิ่งโนวา13,000มี force Continue Vanguard ใน กรณีที่ unit นี้ ลงสนามด้วยการ ride และ จะได้รับ Imaginary Gift Force จะได้ทั้ง force 1และ force 2แทนที่จะได้รับอย่างใดอย่างหนึ่งแปลเป็นไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งเมื่อ ride ลงช่อง van อะ ปกติจะได้ force ใช่ไหมเพราะมันเป็น force คุณก็เลือกเอาจะเอา force 1หรือ force 2 force 1ครับหรือเอา force 2ครับแต่ Rising Nova เนี่ยมันบอกว่าถ้ามัน ride ลงช่อง van เราสามารถได้ทั้ง force 1และ force 2เลย ได้2 force ใน turn เดียว สามารถแตกอย่างนี้ด้วยก็ได้ โคตรดีนะฮะ นี่แหละทำให้คุณพ่อว้าวกับมันมากๆนะลูกเล่นมันแจ่มแจ๋วเนาะ แล้วก็อีก skill นึงทำให้มันแจ่มแจ๋วเจ๋งเด็ดนะฮะ Active Vanguard Soul Blast 1เลือก rear guard เกรด3เรา2ใบ ไม่เกิน2ใบ unit นี้จะได้รับความสามารถทั้งหมดของ unit เหล่านั้นจนจบ turn และความสามารถนี้ใช้งานจากการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งหมายความว่าก็ติด once per turn นั่นแหละแต่ว่ากันเหลี่ยมก็ once per turn เป็นนั่นแหละ แบบเหลี่ยมไงเอาจิ้ม Rising Nova อีกที่ช่อง rear ครับแล้วก็จิ้มอีกตัวหนึ่งโง่ๆครับอุ๊ยได้ skill ของ Rising Nova กด skill Rising Nova รอบหนึ่งจิ้มอีก2ตัวครับอย่างนี้ก็จะโกงไปเนาะก็เพราะฉะนั้นใช้ได้ถึงครั้งนั่นแหละ turn ละครั้ง ต่อให้คุณจะไปจิ้ม Rising Nova ในช่อง rear มาก็ตามคุณก็จะรับ skill ซ้ำไปแล้วก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เกรด3ตัวเนี้ยเก่งกับโนวามากๆ Spiking Cyclone 13,000 มี force Continue Vanguard ใน turn เรา unit บวกพลัง 5,000 ตามจำนวน force marker บนสนามทุกๆ1ใบ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งลุก rear หนึ่งตัว ถ้าโนวามันก๊อป skill ไอ้นี่ปุ๊บ โนวาจะได้ skill บอกว่า ใน turn เรา auto Vanguard Continue Vanguard มันจะได้รับ 5,000 ต่อ force หนึ่งใบ และโนวามันให้ force สอง ride หนึ่งครั้งได้ force สองอันอยู่แล้วอะ่ะ คุณก็บวกหมื่นอะแล้ว van ตีลุก rear อีกต่างหาก เอาอะไรไม่เก่งเนาะเกรด3อีกใบนะฮะ เป็น Punting Cannon 13,000 มี force Active Vanguard once per turn นำเล็กทำการ์ดจากมือหนึ่งใบยัด soul ดู top card จากกองตามจำนวน unit เกรด3ของเรา ขอไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear ที่เหลือเรียงใต้ unit ที่ถูก call ลงมาบวกหมื่นเฉยๆนะ Bullet Liner 13,000 มี force Continue van rear ใน turn เรา ถ้า circle ที่ unit นี้อยู่มี force บวกหมื่นอ๋อ เหมือนกับไอตัวกล่องที่แล้วเนาะที่แบบหลาย ๆ ตัวที่มันบวกหมื่น Big Bad Warlord 13,000 ไม่มี force Continue Vanguard ในการต่อที่ unit โจมตีในกรณีที่คู่แข่งจะ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian ถ้าไม่ call กันสองใบ จะไม่สามารถ call ได้ก็คือขอมือสองใบนั่นแหละ อีก skill หนึ่ง Continue Rear Guard ถ้าบน circle ของเรามี force marker 1และ2อยู่ unit นี้รับความสามารถ intercept และเมื่อ intercept บวก shield หมื่นอ๋อ ก็คือถ้าเล่นกับโนวานั่นแหละ ก็คือมี force 1กับ force 2ในสนามก็จะเซฟได้ ก็เซอร์ไพรส์ไหมก็ถือว่าถ้าเซอร์ไพรส์ได้ก็ถือว่าไม่แย่เนาะ ไรซิ่งโนวาถ้ามันปั๊มได้สัก2 force แล้วก็3 4 force อย่างเงี้ยบวกไป20,000แล้วย้ายมาบวกไป40,000ขอมือสองใบ ให้ PG ต้องให้สามใบก็คุ้มอยู่นะ อ่ะ น้องคนเก่งนะฮะอดอบาร์โลน่า10,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรด3จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear โคตรง่าย อีก skill หนึ่ง Continue Rear Guard นะครับ ถ้ามี unit เกรด3ในแถวตั้งเดียวกับมัน boost ได้ เก่งโคตรเก่ง นี่ก็เก่งนะ เก่งมากเลยสไปร์กล่องเนี้ยคือ หลาย ๆ คนมองข้ามมันนะ คุณพ่อคิดว่ามันเก่งมาก ๆ ในการ์ดหลายๆตัว skill คือแบบตั้งใจออกแบบอะตั้งใจคิด skill อะ บริดสเปียนะฮะ10,000 shield 5,000 auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี Vanguard นำ normal unit จาก drop หนึ่งใบกลับใต้กองนำ normal หนึ่งใบกลับใต้กองนะค่า cost ของมัน normal จาก drop กับกองนะ จนจบการต่อสู้นั้น คู่แข่งจะต้อง intercept เท่าที่ทำได้ อันไมกรีดอะเอาตีเท่าไหร่ครับ ตี20,000ครับ แต่ขอเสพทั้งสนาม <laughs> อันไมเสพ6ตัวเสพ5ตัวไปเลย <laughs> กรีด แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น เอามันเข้า soul และจั่วหนึ่งนะฮะ โคตรดีนะ ของโคตรดีนะAssaulting Barbarian 10,000 shield 5,000 Continue Guardian unit นี้จะรับพลัง shield 5,000 ตามจำนวน Force Marker ของเราทุกๆหนึ่งใบ อ๋อ ตัวช่วยการ์ด Defensive Evil Hater 10,000 shield 5,000 auto rear guard ไม่ลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost ของเรา blast 1บวก15,000ก็ต้องเอาไปเล่นกับไอ้พวกตัวเก่าๆ อย่างทุเรียนอย่าง อะไรโรนัลพวกนี้เนาะแต่ว่าเสีย2 blast เลยนะ Meteoric Pantera 9,000 shield 5,000 Continue Van rear ถ้าใน turn นี้เคยมีการ call rear guard 2ใบหรือมากกว่า ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของเราบวก10,000เนี่ย คุณต้องคิดว่าพวกนี้มันจะเก่งไอ้พวกที่ เพราะสไปร์ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็น deck ที่ใช้ blast ค่อนข้างเยอะ ถ้าโดนกัก dam หรือ dam หมดขึ้นมามันจะเล่นยาก ไอ้อย่างเงี้ย เรา call rear 2ใบเกือบทุก turn อยู่แล้วอะค่อนข้างใช้ง่าย เปิด5หา3นะฮะ Acrobat แวตตี้8,000 shield หมื่นเหมือนเดิม auto van rear ไม่ลงสนามจากมือเปิด top deck 5ใบเก็บ3 1ใบขึ้นมือ ถ้าหยิบทิ้งมือ1ใบโดยที่เหลือก็กองสับนะฮะ อีกสักหนึ่ง continue van rear ถ้ามี rear guard เคยถูก call จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเรา ใน turn นี้บวก5,000ก็คือเห็น superior call ไม่เห็นสิบอกว่า turn นี้เคยมีการ superior call ถ้าเคยมีก็บวกพลัง ก็ถือว่าไม่ได้ใช้ง่ายขนาดหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวหรืออย่างทาจิ แต่ก็ไม่ได้ใช้ยากขนาด รอยัลหรือตัวอะไรช่างมันเถอะสักอันหนึ่งเอาไซแลบบิด7,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเรา soul blast 1จนจบ turn อยู่ในนี้โจมตีแต่แถวหลังได้และบวกพลังให้5,000เป็นตี12ก็ยังไม่ข้ามเส้น force นะเชียเกิลคอร์นี่7,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากความสามารถและค่า cost ของการ์ดเรา ถ้าบน damage zone ไม่มีการ์ดหงายอยู่หงาย dam 1อาจจะแอบแอบไว้สักใบสองใบ เพราะว่าค่อนข้างใช้ยาก ไอเนี่ยเก่งของจริง ของจริง Ambush Dexter 8,000 shield หมื่น auto เล็ก auto Vanguard เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบจั่วหนึ่งอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อลงสนาม blast หนึ่งนำ rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของเราหนึ่งใบยัด soul ค้นหาการ์ดจากกองไม่เกิน2ใบที่มีเกรดเหมือนกับไอ้การ์ดที่เราเอาเข้า soul เนี่ย เก็บหนึ่งโดดมาสองโคตรเก่งนะฮะ เก่งมาก Mega Manager เมื่อกี้มี Mega Trainer อะไรนี้เป็นเบทั่วไปนะ เป็น General เบนะ8,000 shield 10,000 active rear guard จับตัวมันนอน rear guard ของเราหนึ่งใบบวก10,000นะฮะ แล้วเมื่อจบการต่อสู้อยู่จบ unit นั้นโจมตี เอาไปไว้ใต้กล่องอ๋อเหมือนกับให้มันติดชาร์จเนาะ Mega Referee อันนี้เป็นกรรมการนะฮะ7,000 shield 15,000วานิลา แต่ shield หนานึบ อันนี้เป็น running sniper นะฮะ ก็เป็นตัวเริ่มของ Rising Nova นอนคลีนะนอนคลีเซนน่ารัก ให้คลีน่ารักอีกใบหนึ่งมานะฮะ แล้วก็ให้คลีโซนิกเบรเกอร์ตัวเก่า เอ้ยจั่วน่ารัก นี่ก็น้องแมวนะฮะ แล้วก็ ฮิวน่ารักนะฮะ ฆ่ามันไปเดี๋ยวฝันร้าย โอเคก็สไปก็จะมีเท่านี้ก็จะเล่นโนวาได้ ซึ่งอันจริงๆจะบอกว่าโนวามันตอนนี้คือสไปแบบ mind blow อะถ้าเป็นมีมก็ แล้วมีแสงมาบนหัว คือคุณสามารถอยากเล่นอะไรคุณก็ยัดเข้าไปได้เลยเพราะว่า Rising Nova มันกรอบเทคอยู่แล้วอะ อยากเล่นท่า อะไรอะ ท่าแปลกๆพิลึกพิลึกขนาดไหนก็เล่นได้ ขอให้เกียรติ3มันมี skill เหอะ ก็เล่นได้หมดนะฮะ กลายเป็นแบบ Rising Nova จะมี skill ปกติเท่านี้ แต่ถ้ากด skill ของ Rising Nova ปุ๊บ skill จะเคยขนาดนี้ เพราะว่ามันเอา skill ของตัวอื่นมาสองตัวไง โอเค เมกามั่งแล้วนะฮะ เมกาก็จะเป็นอีก deck นึงที่คุณพ่ออยากเล่นนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองยังไม่ได้เจอ แล้วก็ยังไม่ได้อ่าน skill เท่าไหร่เลยนะฮะ เอาจริงๆ คืออ่านแล้วแล้วลืมแล้ว ลืมแบบลืมเลย van หลักนะฮะ Evil Governor Dark Face Gedola 12,000 มี Protect Active Vanguard once per turn Counter Blast 1เลือก rear guard ของคู่แข่งที่ไม่มี Cradle Marker ไม่เกิน2ใบ วาง Cradle Marker ให้ unit เหล่านั้น unit ละ1ใบนะครับ พอต้องไปหา Cradle Marker มาก่อน อันนี้คือ Cradle Marker นะครับ อ่ะ ต่อ Auto Vanguard เมื่อนี้โจมตี retire rear guard ของเราหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดเกรด3จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ใบนั้นลงช่อง rear และสับกอง ถ้าทำการ call unit นั้นและ unit นี้บวก10,000โอ้เก่ง เพิ่ม wave กลายเป็นว่าเมกามีสี่ wave แบบไม่การันตี อ่ะ Cradle Marker Cradle Marker นะครับก็จะเป็น marker ใหม่ของเกโดล่านะฮะ marker มันบอกว่า unit ที่ถูกวาง Cradle Marker ลงไปนั้น จะสูญเสียความสามารถพื้นฐาน สูญเสียพลังตามพลังพื้นฐานตัวเอง และไม่สามารถทำการ intercept หรือ boost ได้ เมื่อ unit ที่ถูกวาง Cradle Marker ถูก retire คุณค้นหาการ์ดที่มีเกรดเหมือนกับ unit นั้นไม่เกินหนึ่งใบเอาขึ้นมือและสับกองก็ สมมุติว่าคุณไปวางไข่ ไปวางดักแด้ไว้ที่ unit ของคู่แข่งหนึ่งตัว unit นั้นจะเสีย skill ทั้งหมดไปและเสียพลังก็คือเป็นการ์ด ไม่มีพลังอะไรเลย แต่ว่าต้องเป็น rear นะ อันนี้เป็น van นะเราต้องไปวางไว้ที่ rear เนาะ Unit ได้กลายเป็นพลังศูนย์ skill ไม่มี boost ไม่ได้ เสพไม่ได้ ตีได้ และถ้าพลังมันเหมือนศูนย์ก็จริงแล้วคุณพ่อบอกเอ้าแล้วถ้ามันตีไม่ได้คุณพ่อแล้วมันไม่อยากให้มัน retire คุณก็ให้มันอยู่บน force ride ใหม่แล้ว force แปะ มันก็จะตี10,000มันก็ถูกล็อก มันถูก delete เหมือน rear guard ถูก delete อ่ะเออ แล้วก็ถ้า unit นั้นที่มีไอ้นี่อยู่ถูก retire การ call ทับของ Vanguard เท่ากับ retire Vanguard จะไม่เหมือนบัดดี้หรือการ์ดอื่นที่บอกว่าถูก call ทับเป็นการเอาลงหลุมหรืออะไรก็ตาม ถ้า เอาจาก rear ลง drop เอาจาก guardian ลง drop ถือว่าเป็นการ retire ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณ call ทับไอ้การ์ดที่มีวางไข่ไว้เนี่ยหรือดักแด้เนี่ยแล้วแต่จะเรียก เราฝั่งคนเล่นเกโดล่าก็จะได้การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือคือเท่ากับว่าเกโดล่ามือหนาแน่นอน เพราะว่ามันวางสองใบ ไม่รวม rear guard นั่นแหละนะฮะก็ วิธีทำให้ เอาการ์ดที่ถูกวางไข่หรือถูกเป็นดักแด้เนี่ยออกจากสนามโดยที่ฝั่งเกโดล่า จะไม่ได้มือเพิ่มก็จะมีวิธีง่ายๆ ก็คือ เตะเข้า dam ก็ต้องเล่นเมกาต้องเล่นแองเฟ ยกขึ้นมือ ต้องเล่นเงือกอะไรหรือว่านูบา พวกนี้เนาะหรือเตะกับกอง อะไรพวกนี้พวกนี้เตะกับกองเข้า dam ยัด soul ยัด soul ก็ได้นะเพราะว่าไม่ถูก retire เตะเข้า dam ยัด soul เอายัด soul เกะเข้ากอง ยกขึ้นมือ โอเค พวกนี้จะไม่ถือว่าถูก retire แต่ถ้ามันลง drop เมื่อไหร่ปุ๊บ นับว่าเป็นการ retire ทั้งหมดนะฮะ น่าจะเข้าใจเนาะ กล่องนี้จะมี sub สายอีกสายหนึ่งก็คือสาย Machining นะฮะ Machining Meteor Bullet 12,000 มี Protect Continue Van Rear ถ้าเรามี rear guard 5ใบหรือมากกว่า rear guard ทั้งหมดของเราที่ติด Machining จะ boost ได้ อีกสิ่งหนึ่ง Active Vanguard rear guard นะครับ Once per turn จับ rest rear guard ใบอื่นเราติด Machining 1ใบ อยู่ในนี้บวก10,000เนี่ย Machining ตอนนี้บวกกับ My Turn ที่ออกมา มันจะทำให้เอ้ยไม่ใช่ My Turn สิ บวกกับไอ้ Black Saturn ที่ออกมาทำให้ Machining มันน่าเล่นมากขึ้นนะฮะ อสุรกายผู้ข่มขู่ดาร์กเฟสนะครับ ก็จะเป็นดาร์กเฟสเก่าเนาะ12,000มี Protect Auto Van Rear เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่ไม่มี Cradle Marker อยู่นำ Cradle Marker ไปวางนะครับ อีกเซนึง auto van rear เหมือนกัน เมื่ออยู่นี้โจมตี van blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่ไม่มี Cradle Marker อยู่ retire แล้วก็อยู่นี้บวก5,000จนจบการต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่ถูกเลือกทุกๆหนึ่งเกรดอ๋อถ้าจิ้มเกรด3ก็บวก3,000เอ้ยบวก15,000เนาะ อ๋อต้องเลือกที่มี Cradle Marker อยู่ อ๋อ ไม่ใช่ไม่มี ก็ถ้าเกิดว่าเราได้จั่วคืนหนึ่ง ทิ้งมือวาง แล้วก็ตี blast หนึ่ง ยิงแล้วก็จั่วคืนเนาะก็อาจจะ ก็ต้องเป็นเกรด2ปะ อาจจะเกรด1ก็บวก5,000แต่ว่าได้ตัวเล่นตัว sup มาก็ไม่แย่เนาะ อสุรกายหอกทำลายโอวาสปีด 12,000 มี protect auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งส่ง top deck 2ใบ คู่แข่งลง drop zone ถ้ามีการ์ดเกรดหนึ่งสูงกว่าถูกส่ง drop zone จากความสามารถนี้ จนจบ turn ในกรณีที่คู่แข่งจะ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian ต้อง call 2ใบ อันนี้น่าจะซับตัวเก่า เพราะว่าเป็นการเล่นกับโม่กอง เพราะว่าเกโดล่าดาร์กเฟสมันเป็นการเล่นแบบใหม่แล้วเล่นเล่นโดยการ จับทำดักแด้เนาะ อสุรกายตัดสะบั้นคริสทรัช 12,000 ไม่มี protect active Vanguard counter blast 2จับมันนอน ใน stand phase ถัดไปคู่แข่งไม่สามารถ stand rear guard ตัวเองได้ แต่ Active Vanguard AKA ตีไม่ได้นะฮะ ยอมเสียหนึ่งตีไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สอง drive นะฮะ เสียมือสองใบเพื่อที่จะให้ rear guard คู่แข่งลุกไม่ได้ ก็คิดกันดีๆนะฮะ อสุรกายผู้ช่วงชิงสติ๊กกี้โบลาช9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง top deck 6ใบ แสดงการ์ดไม่เกิน2ใบที่มีดาร์กเฟสในชื่อ นะและชื่อแตกต่างกันด้วย เอาที่แสดงขึ้นมือสับกอง เปิด 6 เอาดาร์กเฟสขึ้นมือนั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตี soul blast หนึ่งมันบวก 6,000 ตามจำนวน rear guard คู่แข่งที่มี Cradle Marker อยู่ ถ้าพลังของมันบวกได้ถึง 20,000 จั่วหนึ่ง ก็ บวก 6,000 ตามจำนวน rear guard 9 6 ก็ต้อง 2 ตัว อ๋อดาร์กเฟส คุณแม่แปะใบเดียวไอ้นี่ก็ได้แล้วนี่ Machining Stacker Horn 9,000 shield พัน auto van rear เมื่อลงสนามจากมือเปิด deck 6ใบหยิบ Machining ไม่เกินที่ไม่ใช่เกรด2ไม่เกิน1ใบเอาขึ้นมือสับกอง ถ้าเอาขึ้นมือ1ใบ เอามือ1ใบเข้า soul ด้วยอ๋อเปลี่ยนมือยัด soul นะฮะ อีก skill หนึ่ง Active van rear once per turn soul blast 1 rest Machining 1ใบ เล่นกับคู่แข่ง unit นั้นไม่สามารถ stand ได้โอ้ อสุรกายแห่งท่วงทำนองเนมฟินเนเนลฟิมนาเนลนิมฟา9,000 shield พัน continue van rear ใน turn เรา ถ้า rear guard คู่แข่งมี Cradle Marker อยู่บวก6,000โอ้15,000อีกแล้ว อีก skill หนึ่ง auto เมื่อนี้ถูก retire จากช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost ของเรา soul blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งตัวที่ไม่มี Cradle Marker อยู่วาง Cradle Marker ซับกับคุณแม่ คุณแม่กินเจ้านี่ soul blast เจ้านี่ skill ของคุณแม่จะเสร็จก่อน เพราะว่าคุณแม่ก็กินปุ๊บ คุณแม่จะได้ call จากกองหนึ่งใบก่อน แล้วก็ skill ไอ้นี่ มันจะไป active จากทีหนึ่งจากใน drop soul blast หนึ่งแล้วก็แปะ Cradle Marker วานิลานะฮะ เกรด2ยืน 12,000 ไม่มี shield อสุรกายสะบั้นเสียน Crimson Cutter 9,000 shield พัน auto guardian ไม่ลงสนาม soul blast 1เลือก rear guard คู่แข่งที่มี Cradle Marker อยู่ unit นี้จะบวกพลัง shield ตาม shield อ๋อก็ต้องไปจิ้มเกรด1หรือเกรด0เนาะ เกรด1มั่งและ Crack Arm Crasher 8,000 shield หมื่น Continue rear guard unit นี้ได้รับสามารถโจมตีจากแถวหลัง ไม่ใช่โจมตี unit แถวหลังที่มี Cradle Marker อยู่ได้ โอ้ ไปทำให้เราได้จั่วง่ายๆหนึ่งตัว น่าสนใจ โอ้ skill อะไรเนี่ย Turbulent Signal 8,000 shield หมื่น active rear guard counter blast 1 retire ตัวมัน ส่งการ์ด top deck คู่แข่งลง drop เลือก rear guard คู่แข่งไม่ที่ไม่มี Cradle Marker อยู่ ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone นั้นวาง Cradle Marker โอ้ถ้าส่ง top deck เป็นเกรด3ได้ก็เท่ากับว่าแปะได้3ใบเลยฮัลโหล oh my god Machining Cyberster 8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อนี้ถูก rest จากความสามารถค่า cost ของเราดู top deck 3ใบ call การ์ดที่มี Machining ที่ชื่อไม่เหมือนกัน1ใบ ไม่ใช่ call การ์ดที่ติดที่มี Machining ในชื่อไม่เกิน1ใบลงช่อง rear ที่เหลือเรียงใต้ความสามารถในชื่อเธอละครั้ง ถ้ามันถูกจับนอนก็ได้ call ฟรีหนึ่งตัว เพราะว่า deck Machining ก็แทบจะใส่ Machining เต็มแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ อาจจะมีบางตัวกับอย่างไอMachining เกือบเต็มนะ เออ เปิด5หา3นะฮะ ก็ auto van rear ไม่ลงสนามจากมือ top deck 5ใบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้งมือด้วย ที่เหลือกับกองสับนะฮะ อีกสิ่งหนึ่ง continue van rear ใน turn เรา ถ้าคู่แข่งไม่มี unit stand อยู่ บวก5,000ก็ใช้ง่าย เป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดว่า skill con ใช้ง่ายนะ อสุรกายแห่งความโกลาหล โมซิโลโล8,000 shield หมื่น active rear guard unit retire ตัวมัน เลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบที่มี Cradle Marker อยู่ retire call การ์ดที่มีเกรดเหมือนกับ unit ที่ถูก retire จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear สับกอง ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งเก่งมากเลยนะ retire ตัวมัน แล้วก็ retire คู่แข่งที่มี Cradle Marker อยู่ทำให้เราได้จั่วอ่ะให้หาได้หาเกรดนั้นขึ้นมือ และ skill ของไอ้นี่ยังบอกว่า call การ์ดที่เกรดเดียวกัน กับที่ถูก retire ลง rear อีกทีหนึ่งอีก เปลี่ยนจากเกรด1ให้เป็นกลายเป็นเกรด2เกรด3ได้เลยอ่ะเอ้ยไม่ได้แย่นะ เคลยาร์ดบลิช 8,000 ชิวหมื่น auto van rear เมื่อลงสนาม ทิ้งมือ1ใบ จั่วคืน1ใบ ถ้าทิ้งเกรด3เพื่อเป็นค่า cost ของความสามารถนี้ เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบที่ไม่มี Cradle Marker อยู่วางก็เฉยๆนะอันนี้เพราะว่ามันต้องทิ้งมือ ทิ้งมือแบบมันไม่เหมือนกับ ในหลายๆคนอาจจะถามคุณพ่อบอกทิ้งมือไม่คุ้ม แต่ว่าไหนบอกว่าดาร์กเฟสเกรด3ทิ้งมือแล้วคุ้ม อันนั้นมันคุ้มเพราะว่ามันได้ตีแล้วมันบังคับยิงที่มี Cradle Marker อยู่ แล้วมันจะถ้าเกิดว่าเราก็ได้เกรดได้มือคืน1ใบและบวกพลังนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันคือทิ้งมือแล้ววางไข่ไปเลยไง คุณพ่อติดปากไอ้ Cradle Marker ว่าวางไข่เนาะ แต่ทั้งที่มันเป็นการ ทำดักแด้แท้ๆนะ คีเซนนะฮะ อันนี้เป็นตัวเริ่มนะตัวเริ่ม คีเก่า แล้วก็คีเก่าเนาะคีเก่าให้อันนี้มาสวยนะน่ารักดี แล้วก็จั่ว ใหม่ แล้วก็ฮิวใหม่นะฮิวใหม่ก็น่ารัก แล้วก็ ออเดอร์นะฮะวงแบนสายสัมพันธ์บอกไปแล้วเนาะก็นำเลขเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือยัดโซ เปิด top 3เอา1ใบขึ้นมือเนาะ แล้วก็ให้ Cradle Marker มา2ใบเนาะคุณหมอให้ดูใบหนึ่งแล้ว อันนี้อีกใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้ Quick Shield โอเค ไม่ได้สุ่มหลังกล้อง ไม่ได้มอร์ฟิไม่ได้มอร์เฟียส ไม่ได้ดู art เศร้า ก็จะได้ Quick Shield ได้ Force นะ ได้ Protect แล้วก็ได้ Protect 2ลาย อุลตร้าแมนเบลซ่านะฮะ โอเค มาดูหลังกล้องกันดีกว่า อย่าเศร้าไปเนาะ อึบ อึบอึบ3ไหม3ไหม3 0 0ตัวเริ่มนะฮะ ตัวเริ่ม รู้เลยอะไร สไปนะฮะ ก็โอเคได้ตัวเริ่มมาก็ไม่แย่นะ น่ารักเท่ดี ไม่ใช่น่ารัก น่ารักจนติดปากอะเท่ดีนะฮะ ก็ ลืมให้ดูหลังกล่อง จะเป็นฟอยล์ปั๊มนูนนะฮะ แล้วก็เป็น full art การ์ดออกแล้ววันนี้นะฮะ ไปหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปเลย กล่องนี้ซื้อมา ยืนยันนอนยันนั่งยันเลยว่าเล่นเมกาได้นะฮะ แล้วก็ เมกาจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็ protect อะ protect คุณพ่อก็แนะนำว่าสามารถมันใส่คี12ได้อะเพราะว่า ยังไงเราก็เล่น protect 1อยู่แล้วไง และเรื่องจั่วก็ไม่สำคัญเพราะว่าเกโดล่าวางไข่ ถ้าเขา retire ปุ๊บ หรือเราไปตีตัวที่มันไอ้นี้ก็ได้ยกได้หาการ์ดขึ้นมือแบบหาเกรดได้เลยอะก็ ดีกว่าจั่วอีกอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ทำเป็นอีก deck หนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าใส่คี10ได้10ถึง12ได้สบายๆ ไม่ซีเรียส ก็แต่ตอนเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใส่คี12หรือคีพวกนี้แล้วเพราะว่าลูอาร์ตมันมา เรียมันตีเกิน20,000มาไอ้มันตีแรงเกินที่จะกาด30,000ได้ ก็อาจจะไปใส่เป็นคีเซนสักหนึ่งใบแล้วไปใส่คี ไปใส่ดอ PG 3หรือบางคนอาจจะ ไม่รู้อะรีบเล่นก็คิด2เลยก็ยังโอเค ก็ถ้าคิดว่าเร็วกว่าได้ก็ตามนั้นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับกับ กล่อง-2 deck profile ตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ นอนรอได้เลยเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ถ้าใครได้ลูอาร์ตมอร์เฟซ่าลายเซ็นพีอาร์พิเศษ ขิงกันข้างล่างได้เต็มที่นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ